ทำให้ดูแบบรีบคือเสียงเพลงเนาะกว่าติดลิขสิทธิ์ <laughs> การอบไม้เป็นการปลูกไม้ระบบปิดนะพี่น้อง ถมเลย ดินเราทำการปลูกแล้วนะพี่น้อง เราก็ใช้ยาเร่งราก สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf ตามสัญญานะพี่น้อง ที่จากคลิปที่แล้วบอกว่าจะมาแต่งไม้อยู่ที่บ้าน เพราะว่า ตอนแรกเตรียมเครื่องมือเนี่ยผมเตรียม อุปกรณ์จะไปแต่งอยู่ไร่อยู่นาให้พี่น้องดูนะแต่ด้วยความที่มันร้อนคัน แล้วมันเหนื่อย ก็เลยมาทำที่บ้านแล้วกัน คือโค้ดแล้วส่วนมากคลิปผมจะทำตะคุดอย่างเดียว คลิปนี้ผมก็เลยเอาโค้ดมาแล้วมาปลูกให้ดูกันบ้างหาทรงกันที่บ้านดีๆอย่างที่บอกว่า มาหาทรงกันคือเวลาผมตัดจากป่าผมจะตัดคร่าวๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็มานั่งใจเย็นซึ่งตอนนี้เย็นแล้วนะ เพราะว่ากินข้าวแล้วนอนวันแล้วตื่นแล้ว ก็ถึงบ้าน4 โมงกว่าๆก็กินข้าว5 โมงก็นอน ตื่นมาตอนนี้ก็บ่าย 1 <laughs> นอนประมาณชั่วโมงกว่าๆซึ่งเป็นเรื่องปกติของผมนะ เล่าให้ฟังไปงั้นแหละไม่ค่อยจะเกี่ยวกับ bonsai นี่ตอนที่ได้มานะ ตอนอาจจะเป็นตอนแรกที่ได้คุด ตามมาด้วยตอนที่2ที่อยู่ห่างกันเนี่ย คือเป็นไม้แต่งง่าย แล้วก็ตอนไหนตอนที่3นี่ตอนที่3ตอนนี้จะแต่งยากเลยพี่น้องเพราะว่าแผลมันใหญ่อันนี้ผมจะไม่แต่งให้ดูนะเพราะมันต้องใช้เครื่องมือนักคือต้องใช้เครื่องเจียร์ ใส่ดอกแก๊สซาก พอแผลมันใหญ่ เราครีมปากนกแก้วนี่งับคงจะไม่ไหว แล้วต้นที่5ต้นสุดท้ายจากคลิปที่แล้วนะนี่ เป็นตะโก เตี้ยซึ่งใจผมอยากเอากิ่งนี้ออกนะ แต่ก็ยังเก็บไว้ก่อนตัดนะตัดมาอะไรก็ได้ คราวนี้ ยังไงดีล่ะยังไงต่อล่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียม เหมือนเดิมดินผสมใบกามปู เปลือกมะพร้าวซับไว้รองก้นกระถาง นี่เปลือกมะพร้าวซับของผมเป็นเปลือกมะพร้าวซับปากโมนะพี่น้องนะ สั่งเขาแบบว่าเอาพิเศษเลยเอาแบบ เอาละเอียดปากโม่เพราะว่าผมจะปลูกไม้จิ๋วเป็นรักเนาะ แล้วมันก็ใช้ง่าย กระถาง ซึ่งคลิปนี้ โค้ดมาตอนเช้านะได้มา5ต้นผมก็เตรียม ขนาดกระถางที่มัน ให้มันพอดีก็ต้นไม้คือแบบใหญ่กว่าต้นไม้นิดหน่อย นี่ คือช่วงเนี้ย ที่ต้องปลูกใส่กระถางนะ คือเมื่อก่อนเนี่ย เวลาคุดปุ๊บแล้วผมจะขายเลยไงคุดมา ผมขายเลยผมจะห่อตุ้มดีมาเลยจะห่อตุ้ม โชว์มาเลยแบบเก็บตุ้มแบบดี จะไม่ห่อยุบยุบยุบแบบ มักง่ายแบบนี้เอาง่ายๆพูดแบบบ้านๆไม่ห่อง่ายๆแบบเนี้ยเพราะว่าผมจะห่อแบบ สวยเลยแล้วก็ ใส่กระมัง น้ำยาดังลากใส่กระมังอย่างนี้แล้วผมแช่สักชั่วโมงแล้วผมเอาขึ้น แล้วผมก็จะวางไว้ ซึ่ง ผมพร้อมขายเลยไงพอนั้นแล้วผมก็ขายแต่ปีเนี่ยผมเปลี่ยนแผน คือด้วยตะโกที่มันเริ่มหายากด้วยแล้วก็ มันเป็นไม้ใต้ดินแล้วปีเนี่ยลมหนาวมันแรงนะพี่น้องนะ ช่วงเช้าอะหนาว18องศา17บางวันถึง17นะ ผมก็กลัวมันจะไม่รอดเพราะส่วนมาก ปีนี้นะตั้งแต่โคตรไม้มาเนี่ย โคตรใต้ดินอย่างเดียวเลยจะเห็นว่าเนี่ยเป็นต้นไม้เก่าใต้ดินไม้อะไรเงี้ย เพราะนี่มันปรับอุณหภูมิตัวเองไม่ทัน มันคอยด้านนอก ซึ่งร่วงหมายถึงว่ามีโอกาสตายไปแล้วหนึ่งต้นนะ <laughs> จากคุดหลายต้นอ่ะมันตายผมก็เลยมาทำการ ตัดแต่งปลูกแล้วใส่ถุงอธิบายยืดยาวเรามาดูกัน ก็เหมือนแต่งโยโคกแหละพี่น้องเพียงแต่เครื่องมืออะไรมันสะดวกกว่าเนาะ เขาเก็บแผลพวกเนี้ย เก็บไอ้ที่เครื่องมือเวลานี่ตัวนี้พันกว่านะ จะไม่ได้ว่า1,600หรือ1,800เนี่ย ตัวละนะ ซึ่งเคยทำหายแล้วตัวหนึ่ง นั่นนะผมไม่ค่อยอยากเอาไป นี่ คือเก็บแผลถ้าเรา ตัดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เก็บแผล มันก็จะเป็น ยังไงล่ะ มันก็จะเป็นรอยเลื่อยมันดูไม่สวยไม่กลมกลืนกันกับเขา ซึ่งถ้าจะให้สวยจริงอ่ะต้องใจเย็นแล้วก็ใช้ เครื่องเจียใส่ดอกแก้ซากเนาะคอย สมัยก่อนใช้สิ่วตอก ตัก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  <laughs> สมัยก่อนนะฮัดเล่นใหม่ๆอ่ะใช้สิ่ว ปรากฏว่าตุ้มแตกก็เยอะ แล้วไม้ก็เสีย พอมีเครื่องมืองี้ก็ใช้ได้แต่สำหรับแผลเล็กนะ ถ้าแผลใหญ่ขนาดนี้นี่ ยิ้มปากดอกแก้วก็ ทำได้ แต่ไม่ไหวปวดแขน เนี่ย นี่จะได้เห็นกัน นี่ ก็ตัดประมาณนี้พี่น้องก็เก็บ ทำให้แผลมันดู ให้เหมือนรอย ตัวอื่นเขาว่าคล้ายๆไม่ถึงก็เป๊ะหรอกเพราะว่าเราทำเหมือนธรรมชาติไม่ได้หรอก แต่ก็ทำให้มันกลมกลืน หลังทำการตัดแต่งแล้วพี่น้อง แผลจะได้ประมาณนี้ก่อน คือเป็นตัดแต่ง ประมาณนี้แหละ ก็จะได้ทรงประมาณนี้ นี่จะเป็นด้านหน้าไม้นะ นี่ อันนี้คือ ตัดพลาด <laughs> มันว่าจะตัดเอากิ่งแห่งออกที่ไหนได้แล้วมันไม่ได้แห่งมันฉีกก็เลยต้องเลยตามเลย แต่เดี๋ยวมันก็หายของมันเองเนี่ย ได้ต้นเนี่ย ต้นนี้ก็ตัดเก็บแผลนิดเดียว อันนี้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ตัดแล้ว อันนี้ผมลังเลไงพี่น้อง ผมเลือกระหว่างว่าใจหนึ่งผมอยากได้ฝั่งเนี่ย จะเอาเป็นเอานี่ออกทำเป็นอ้วนเตี้ยแล้วนี่ตั้งยอดขึ้นมาใหม่ เนี่ยผมก็เลยแต่ใจนึงก็ด้านนี้มันก็สวยนะ คือเอานี่ออก ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนละกันจะเอาปลูกอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันต่อไปการปลูก เอาละครับเราหลังเราทำการตัดแต่งแล้วนะอันนี้ผมตัดแต่งไปห้าต้นครบแล้วนะพี่น้อง เนี่ย จะทำการปลูกด้วยวัสดุนี่แหละ ดินใบก้ามปูรองกระถางตามขนาดต่างๆลืมบอกอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับ รับฤดูหนาวของเรานะคือลมแรงมันจะพัดรุนแรงนะ จะมีถุงยางแต่จะใช้แบบไหนยังไงมาดูกัน ซึ่งมีหลายเบอร์มาก เพราะว่ามันมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กเนาะ ตะโกเราไม้เรามันจะมีกระถางเล็กกระถางใหญ่ก็ใช้อบนั่นแหละพี่น้องเป็นการปลูกไม้ระบบปิดเพราะว่าตะโกใต้ดินมันเคยอยู่ใต้ดินที่อบอุ่นเรามาเจอ ลมหนาวลมแรงเป่าอ่ะมันจะทำให้ไม้นอกไม้ ภาษา bonsai เขาเรียกว่าไม้นอกตายเนาะมันปรับตัวไม่ทันเนี่ยตอนนี้ นี่เราก็จะใช้วิธีงี้แหละเดี๋ยวเราปลูกเดี๋ยวผมทำการปลูกก่อนนะพี่น้องนี่ก็ใช้ เปลือกมะพร้าวซับนะใส่รองก้นกระถาง แล้วก็เอาไอ้ ดินใบก้ามปูขยำขยำปน มันจะได้มีดินด้วยจะเปลือกมะพร้าวซับอย่างเดียวก็ไม่ได้ที่จริงมันมีขุยด้วยนะพี่น้อง แต่คราวนี้ มันลืมเอามาใส่ <laughs> คือไม่ใช่ก็ได้ไม่เป็นไรเอามาลองก้นกระถางดินเราก็จะเป็นดินอย่างนี้นี่ แต่นี่เราต้องแก้ก่อนแต่ผมทำให้ดูแบบรีบคือเสียงเพลงเนาะกว่าติลิขสิทธิ์ <laughs> นี่เดี๋ยวผมจะแก้ออกให้ดู แก้มาทำกัน เป็นทำการปลูก ก็จะแก้ออกจากถุงอย่างนี้ที่ผมไม่ห่อสวยอย่างที่บอกต้นคลิปอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมจะมาปลูกเองแบบนี้ก่อน นู่นแหละพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้ขายก็ คงจะกลางๆปีหน้าปี64เด้อพี่น้อง <laughs> คือให้รอดก่อนอย่างน้อยๆสัก 3-4 เดือนน่ะถึงจะเริ่มออกขาย แกะตุ้มออกแล้วมันก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง อย่างที่บอกว่าไม้ไม่ได้ดิน ตุ้มไม่ได้ร้าวไม่ได้แตกเนี่ย ต้องนิ่งต้องนิ่งต้องนิ่ง จะแตกก็เพราะโชว์นี่แหละ <laughs> นี่ ใช่เราจะเอาทรงไหนหาเลย หาตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่เอียงประมาณไหนจะเอาประมาณไหน อันนี้เชิงรองตูดกระถางหนาไปหน่อย ยังไม่มีไม้เด้อพี่น้องเด้อบางทีก็นั่งใกล้โทรศัพท์มันก็จะเสียงดัง นั่งไกลมันก็จะเสียงเบา นี่ก็จะได้ประมาณนี้คือผมจะถมอันนี้ลงไปก่อนเลยนะตอนแรกปลูกใหม่ๆเนี่ยผมจะไม่เน้นโชว์รากหรอก เพราะผมต้องการให้รากพวกเนี้ยมันเป็นรากฝอยหากิน เราก็จะถมไปก่อน จนกว่าไม้จะแข็งแรงเราถึงจะเริ่มโชว์คือค่อยคุยยกขึ้นมาอย่างนี้ นี่ เราก็จะทำประมาณนี้แหละ แต่ตอนนี้ปลูกใหม่ๆอ่ะถมไปก่อนเลยไม่ต้องห่วง เรื่องจะมาโชว์รากหรอกเพราะว่าเนี่ยเราตัดอย่างนี้ปุ๊บถ้าเรามัวโชว์รากนะ มันจะไม่เกิดรากฝอยเส้นใหม่ เราต้องถมลงไปงี้เลย อ้าวถมเลย ดิน เนี่ยเน้นเป็นนี่มะพร้าวซับละเอียดเยอะๆคือให้มันโปร่งๆรักษาความชื้น เพราะถ้าใส่ดินอย่างเดียวมันหนักพี่น้องแล้วมันก็ต้องการความโปร่งด้วย นี่เป็นสูตรของผมเด้อ คือแต่ละท่านปลูก bonsai ก็จะมีสูตรของใครของมันเนาะ จะมีเทคนิควิธีแล้วผมก็จะเอาดินถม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 ไว้งี้แหละ ถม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  <laughs> เรากดเดี๋ยวพอรดน้ำแล้วมันจะแทรกเข้าไป รดน้ำทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันจะแทรก คือดินอ่ะมันจะค่อยแทรกไปลงไปในเปลือกมะพร้าวซับ หลังทำการ หาทรงไม้แล้วหนาไม้แล้วเราทำการปลูกแล้วนะพี่น้อง เราก็ใช้ยาเร่งราก ผสมน้ำลดเอาให้ชุ่มโชกเลยครับ เพราะว่าอันนี้เป็นไม้ปลูกหนาหนาวนะพี่น้องนะจะมีเทคนิคการดูแลแบบนี้แหละ เนี่ยเราก็จะปลูกรดให้ชุ่มโชกไปทีเดียวเลย แล้วเราก็เอาถุงเนี่ยสวม นี่ ตามขนาดของไม้สวม เราก็จะได้ไม้ประมาณนู้นนู่นผลลัพธ์ของมัน เราก็จะใส่คือเป็นการอบไม้เป็นการปลูกไม้ระบบปิดนะพี่น้อง ต้นนี้ก็สวยนะทรงมัน ไหนล่ะ เนี่ย อ้วนเตี้ยตุ๊กปุ๊กโค้งๆนะ เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เป็นไม้เก่าๆ เราก็จะปลูกอันนี้นะไม้